พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเส้นทางดวงของท่านมี The World มีโอกาสใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าจับตามอง ที่จะหมุนเข้ามานะครับโดยเฉพาะเส้นทางของการเงินรวมทั้งแนวทางของชีวิตที่จะได้รับโอกาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนา มีส่วนช่วยเหลือให้ท่านได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆรวมทั้งได้รับความสำเร็จด้วยนะครับแต่จุดที่ควรระวัง ก็มีอยู่หลายส่วนเหมือนกันนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรเรามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันอังคารครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงโดยใช้ไพ่ทาโร่และก็พยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยแล้วเลือกเอาสิ่งที่ดีไปปรับใช้กับชีวิตเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์จะดีกว่านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของชาววันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไขเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานงานของคนวันอังคารดีหรือไม่ดีมีอะไรน่าสนใจมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น แปดไม้เท้านะครับงานมาที่แปดไม้เท้าก่อน เรื่องของการขยายโอกาส พี่น้องชาววันอังคารมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเรื่องของการงานแล้วดีขึ้นเติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่าเป็นงานประจำคนที่ทำงานส่วนตัวก็จะขยายโอกาสสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามา การต่อเติมตรงนั้นตรงนี้การสร้างโอกาสใหม่ๆการวางจุดตรงนั้นตรงนี้เพื่อที่จะพัฒนารูปแบบการงานของท่านให้มีความมั่นคงต่อไปในอนาคตด้วยนะครับหรือไม่ก็คนที่ทำงานประจำก็จะได้รับมอบหมายดูแลงานที่มันมีความสำคัญมากขึ้นขยายหน่วยงานขยายองค์กรที่มันมีโอกาสดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ รวมทั้งเรื่องของวงจรชีวิตทั่วๆไปพี่น้องชาว วันอังคารนะครับมีโอกาสที่จะได้ต่อเติมนะครับต่อเติมบ้านต่อเติมอาคารต่อเติมตรงนั้นตรงนี้ออฟฟิศบ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงเป็นปึกแผ่นต่อไปด้วยนะครับหรือไม่ก็จะเป็นการได้มาซึ่งพวกอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินทรัพย์สินอื่นๆที่เรารู้สึกว่าจะมีค่าเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Lover นะครับอันนั้น Lover ก็เป็นความรักนะครับพูดตรงๆนะครับแปลแบบธรรมดาธรรมดาชาวบ้านเราก็คือความรักแต่ในความรักนั้นหมายความว่าการชอบในสิ่งใดบางสิ่งบางอย่างการทุ่มเทเพื่อสิ่งใดบางอย่างด้วยนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับท่านอาจจะชอบอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นพิเศษ แล้วท่านก็จะทุ่มเทเพื่ออย่างนั้นเพื่อสิ่งนั้นเพื่อให้ได้มาเพื่อให้ได้ทำในสิ่งนั้นด้วยนะครับอันนี้เป็นลักษณะของความชอบส่วนบุคคลนะครับก็มีแนวโน้มที่ท่านจะรักจะชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทุ่มเทให้แบบสุดๆไปเลยก็เป็นไปได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับอันนี้เป็น วงจรชีวิตเช่นเดียวกันนะครับเรื่องลูกหลานบริวารลูกน้องพนักงานที่ท่านจะต้องมีส่วนดูแลซึ่งกันและกันช่วยกันประคับประคองช่วยกันสร้างบรรยากาศที่ดีๆทำสิ่งดีๆร่วมกันในช่วงเวลานี้นะครับตามบทบาทของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับอันนี้เป็นภาพของการงานที่เติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ท่านต้องทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นเป็นพิเศษพิเศษด้วยนะครับบรรยากาศภายในครอบครัวภายในที่ทำงานหรืออะไรก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินของชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น The World The World คือโอกาสทางการเงินนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับใครที่รอคอยการเงินไม่ว่าจะมาจากการทำงานค่าจ้างหรือว่าส่วนต่างผลกำไรนู่นนี่นั่นนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ การติดต่องานการที่เราจะสร้างธุรกิจต่างๆก็จะทำให้ท่านมีโอกาสทางด้านของการเงินเติบโตตามมาด้วยนะครับเอารายรับเริ่มดีขึ้นขยายโอกาสต่างๆตามมาน่าพอใจนะครับประการต่อมาเรามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือเรื่องของการติดต่อเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับการติดต่อการเจรจาการตกลงการค้าขายการทำสัญญาต่างๆดำเนินไปด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็ติดต่อได้ง่ายนะครับซื้อขายง่ายคล่องตัวในช่วงนี้นะครับเพียงแต่ว่า พี่น้องชาววันอังคารนะครับก็ควรระวังด้วยนะครับอาจจะมีบางคนบางงานที่เราไปติดต่อนะครับอาจจะมีเรื่องของความไม่ถูกต้องอยู่ด้วยนะครับป้องกันไว้ด้วยเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาทั้งหลายทั้งปวงขอให้มีความรัดกุมป้องกันไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในส่วนนี้นะครับคือส่วนที่ดีก็เยอะแต่ว่าส่วนที่ควรระวังเราก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเมจิเชียนนี่ก็สุดยอดสุดยอดในเรื่องของความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการที่พี่น้องชาววันอังคารจะสร้างโอกาสงานแล้วก็รายได้จำนวนมากๆเข้ามาได้แบบสบายๆนะครับคือจะหยิบจะทำอะไรก็ท่านก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับแต่ว่ารายจ่าย รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นดวงของการได้มาจ่ายไปอยู่ด้วยก็ขอให้มีวางแผนด้วยนะครับเพราะว่าบางทีคนวันอังคารก็อาจจะมาทำงานได้เงินพอใจมีความสุขแต่ว่าอาจจะไม่รอบคอบในเรื่องของรายจ่ายนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามคือเรื่องของความรักพี่น้องชาววันอังคารจะมีเส้นทางความรักเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือเหรียญเป็นบรรยากาศในครอบครัวนะครับเรื่องของการดูแลนะครับมีลูกมีหลานมีบริวารมีคนที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันในขณะเดียวกันท่านก็จะมีส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองด้วยนะครับดูแลลูกหลานบริวารของท่านในช่วงนี้ไม่เป็นไรนะครับมีความสุขทางใจเติมเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสาม ไม้เท้านะครับนี่คือโอกาส โอกาสสำหรับความรักคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับท่านก็จะใกล้ความจริงในการรอคอยนะครับจะสมหวังนะครับมีการสร้างโอกาสใหม่ๆมีการที่เราจะได้เดินทางไปพบเจอกันคุยกันตกลงกันมีสัญญาความรักเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับอันนี้ความรักเริ่มสดใสขึ้นมาสำหรับคนที่รอคอยนะครับอาจจะอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดหรือว่าเพิ่งจะคบกันแต่มีโอกาสดีๆในการที่จะสานต่อความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นแปดดาบนะครับอันนี้แปดดาบสำหรับคนที่อาจจะเจอปัญหาหรือเจอความยุ่งยากในใจในบางเรื่องบางอย่างในเส้นทางของชีวิตนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับก็ขอให้อดทนในส่วนที่เราอาจจะคิดว่ามันเป็นภาระมันเป็นความยุ่งยากเป็นความลำบากใจในบางเรื่องนะครับตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรนะครับไม่นานนะครับเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าในช่วงบางช่วงก็ต้องอดทนกันบ้างนะครับเอาใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันบางเรื่องอาจจะไม่ไม่ใช่ความถูกต้องทั้งหมดอาจจะมีผิดใจกันบ้างอะไรบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ประคับประคองกันไปก่อนในส่วนนี้นะครับโอกาสดีๆยังพร้อมที่จะเข้ามาสำหรับคนที่มีความจริงใจต่อกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สี่ทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหา ของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น เก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญคือเรื่องของการเงินพี่น้องชาววันอังคารสุภาพสตรีชาววันอังคาร เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนของความที่ท่านจะ มีเงินเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับสร้างงานทำงานติดต่องานดีมากๆนะครับแล้วก็บางคนนะครับพอใจสมัครใจที่จะมีความสุขกับการทำงานนับเงินนับทองนะครับชีวิตของตัวเองพึ่งพาตัวเองไปก่อนในช่วงเวลานี้ความรักอาจจะต้องรอคอยนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับการรอคอยนี่เป็นความสุขทางใจด้วยนะครับที่จะได้รอคอยนะครับและก็มองโอกาสให้ตัวเองแบบพอใจมีความสุขอยู่ลึกๆเป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นสองถ้วยอันนี้เป็นความสมหวังนะครับสำหรับหนุ่มสาวสำหรับคนที่รอคอยความรักอยู่มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับบางคนก็จะมี งานดีๆนะครับมีการจัดงานที่ดีมีความสมหวังมีความสุขเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับยิ่งโดยเฉพาะมีวันแห่งความรักเข้ามาด้วยนะครับมีสองหัวใจเข้ามาคู่กันในช่วงเวลานี้นะครับความรักเริ่มดีขึ้นสวยงามเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Judgment นะครับอันนี้เป็นเส้นทางดีๆสำหรับการรอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานพี่น้องชาววันอังคารมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังในสิ่งที่ท่านรอคอยงานจะดีขึ้นก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีข่าวดีๆมีการแต่งตั้งโยกย้ายที่ดีที่น่าพอใจขึ้นมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเอางานใหม่ๆเข้ามางานที่มันมีปัญหาอุปสรรคก็จะได้รับการแก้ไขให้เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นด้วยนะครับเส้นทางของการเงินก็จะดีตามมาด้วยนะครับคนที่รอคอยการเงินคนที่มีปัญหาการเงินก็จะได้รับโอกาสในการแก้ไขดีขึ้นนะครับมีเงินไหลมาเทมาในช่วงนี้นะครับความรักก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่รอคอยความรักจะพบเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณในเวลาต่อจากนี้ไปนะครับอันนี้เป็นช่วงเดือนของความสมหวังนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับหรือไม่ถ้าเผื่อว่าเรากำลังเจอปัญหาอุปสรรคเจอความยุ่งยากเจอความลำบากใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพทั่วๆไป โอกาสของท่านคือการก้าวพ้นจากจุดนั้นไปได้นะครับมีสิ่งดีๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผลบุญกุศลคอยคุ้มครองคอยปกปักรักษาให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆแก้ไขปัญหาได้นะครับบางคนก็จะใช้การอธิษฐานการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงท่านก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับผลดีๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ ต่อมาเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อที่จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับมาดูกันว่าเป็นอะไรเป็น Devil นะครับ Devil คือเรื่องที่ควรระวังนะครับแม้ว่าภาพรวมเราดีนะครับดูดีนะครับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันอังคารมันมีจุดเหวี่ยงมีแรงเหวี่ยงอยู่พอสมควรในการที่ชีวิตจะขึ้นจะลงอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานก็ต้องระวังในการทำสัญญาการเจรจาการตกลงเรื่องของการงานพี่น้องชาววันอังคารก็ต้องระวังเอกสารสัญญาหรือว่างานบางงานก็อาจจะมีการปกปิดเงื่อนไขบางเรื่องบางอย่างอยู่ด้วยนะครับก็ขอให้ใช้สติปัญญาของท่านในการที่จะดูดีๆนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่ารายรับรายได้ของท่านจะดีมากๆแต่ว่าท่านก็ต้องระวังเรื่องสัญญาการเงินด้วยนะครับป้องกันข้อผิดพลาดการคดโกงกันหรือว่าการความไม่จริงใจต่อกันในเรื่องของการเงินก็จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ถ้าเผื่อว่าเราไม่รอบคอบนะครับเรื่องของความรักก็อาจจะเจอปัญหาบางอย่างที่ ยังสะสางไม่เสร็จยังต้องรอคอยยังต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของสุขภาพก็ใส่ใจดูแลนิดหนึ่งเพื่อที่ท่านจะได้ป้องกันตัวเองจากจุดที่ไม่ค่อยดีหรือว่าอาจจะสิ่งที่ไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังการเตือนใจเตือนสติเพื่อให้เราดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางของการงานของท่านนะครับมีโอกาสขยายเติบโตพัฒนาอาชีพการงานของท่านตามความรู้ความสามารถตามกิจกรรมต่างๆที่ท่านจะได้รับโอกาสการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์การต่อเติมบ้านต่อเติมอาคารต่อเติมออฟฟิศการขยายโอกาสต่างๆก็เปิดกว้างขึ้นมาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเส้นทางการเงินของท่านมีโอกาสมากๆที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาความรู้ความสามารถการหยิบการจับการทำงานอะไรสักอย่างท่านก็จะได้ผลเป็นที่น่าพอใจคือเรื่องของรายรับค่าตอบแทนต่างๆดีเยี่ยมนะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวังคือเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นก็อาจจะถูกโกงเหล่านี้เป็นต้นนะครับระมัดระวังไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ป้องกันในส่วนที่ควรระวังไว้ด้วยนะครับเรื่องของความรักท่านมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนรักมีโอกาสที่จะได้แก้ไขปัญหาความรักไม่เข้าใจซึ่งกันและกันแต่บางคนก็อาจจะเจอปัญหาภาระความยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับอดทนรอคอยแนวโน้มของท่านคือการที่จะได้รับความสมหวังในเรื่องของความรักในระยะยาวๆด้วยนะครับมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมีความสุขมีความผูกพันที่ดีต่อไปในอนาคตด้วยนะครับเส้นทางของการแก้ไขก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักเรื่องของสุขภาพ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแนวทางทิศทางของท่านคือการก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นท่านจะได้รับโอกาสได้รับพรที่ท่านขอได้อธิษฐานได้นะครับแรงบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ปกป้องดูแลรักษาช่วยให้ท่านได้พบกับความสมหวังพบกับความสุขพบกับความรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงมีความร่ำรวยด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพอสมควรนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสมหวังมีความมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองเงินไหลมาเทมาความรักสมหวังลงตัวและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ